คะน้าเม็กซิโกได้มาแล้วนะคะ ยอดงามๆสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ กับอาหารมื้อเที่ยงของคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูขอนำเสนออาหารมื้อเที่ยง แบบรวบรัดนะคะ สเต็กหมูค่ะ อร่อยอร่อย มา มาทานด้วยกันนะคะ สเต็กหมูกับผักลวก และก็ผักสดค่ะกำลังหิวเลยนะคะเพื่อนค่ะ มา มาทานด้วยกัน ตอนนี้เก็บมาเยอะเลยนะคะ คะน้าเม็กซิโกค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะปอกก่อนนะค่ะ เราจะมาทำอาหารเที่ยงทานกัน ลองดูทีว่าอาหารที่จะทำมื้อเที่ยงเนี้ยมันจะเข้ากับคะน้าเม็กซิโกไหมนะคะค่ะ เดี๋ยวจะปอกเปลือกก่อนนะคะ คือคุณครูก็จะทำสเต็กทานนะคะ กับอาหารช่วงเที่ยงแก่ๆแล้วค่ะค่ะ ตอนนี้เตรียมวัสดุไว้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ คุณครูก็ลวกผักคอยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาบริหารจัดการ เดี๋ยวคุณครูจะลองลองทำสเต็กหมูที่สำเร็จรูปแล้วทานนะคะ เนี่ยค่ะใส่เนยลงไปนิดหน่อยค่ะ ทาเนยให้ทั่วกระทะขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณครูก็จะลองลองดูก่อนนะคะ ยังไม่ใช้เยอะ ใช้สักเนี่ยค่ะ วางลงไป นาบนะคะวางลงในกระทะนะคะ จะเป็นรูปไหนยังไม่ทราบเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ หมูสเต็ก สเต็กหมู กลับ หอมหอมค่ะเพื่อนๆค่ะ สเต็กค่ะ เรามาทำสเต็กแบบประยุกต์ประยุกต์ทานกันนะคะ ลองดูทีว่าคุณครูจะทำสำเร็จไหม เคยแต่ไปนั่งทานแต่ไม่เคยทำทาน หอมน่าทานมาก อยากให้เพื่อนมาอยู่ตรงนี้จริงๆเลยนะคะ จะได้มาได้กลิ่นหอมของสเต็กของคุณครูนะคะ ช่วงเดี๋ยวช่วงคอยเดี๋ยวคุณครูจะจัดจานหน่อยนะคะ ก็ไม่มีอะไรละค่ะคุณครูก็มีแต่ผัก คะน้าเม็กซิโกครูเอาไปต้มมาค่ะปอกเปลือกให้ สะอาดแล้วก็เอาไปต้มแล้วก็มาแช่ มาน็อกน้ำมาค่ะ เพื่อให้ผักเขาสีสวย แค่นั้นนะคะคุณครูไม่มีอะไรอ้อมีอีกนิดนึงนะคะก็มะเขือเทศเจอมะเขือเทศอยู่ในตู้เย็นก็เอามาหั่น เพราะว่า อาหารเมนูนี้คุณครูไม่ได้คิดเลยว่าจะทำนะคะแต่พอดีจนช่วงเช้าคุณครูไปสวนมาแล้วก็ กลับมาก็หิวโซเลยนะคะอาบน้ำอาบท่าอยากจะทานอะไรที่มัน อร่อยอร่อยแบบ หอม จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอา หมูสเต็ก อร่อยอร่อยเรียงไว้ค่ะ จัดจานง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรยาก ทำแบบสไตล์ ครูเก่าเล่าใหม่ค่ะค่ะตอนนี้ ก็เสร็จแล้วนะคะพร้อมทานค่ะสเต็กหมูง่ายๆมาทานกับคุณครูนะคะ สเต็กหมู อร่อยอร่อย เนื้อ สวยมากเลยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ เยี่ยมจริงๆเดี๋ยวขอทานกับ ผักลวกนะคะ มันก็เข้ากันนะคะ เยี่ยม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  อร่อยมากเลยนะคะเท่าที่คุณครูทานสเต็กมาก็หลายแห่งหลายอย่าง แต่ รสชาติอันนี้ถูกปากมาก ฝนก็ทำท่าจะตกนะคะมืดครึ้มมาเลยนะคะ คุณครูก็ เห็น ไอ้คะน้าเม็กซิโกของคุณครูกำลังงามก็เลยแวะเด็ดเข้ามาเลยนะคะ เด็ดเสร็จแล้วก็ มองถึงเอ๊ะเราจะทำอะไรทานดี มีสเต็กอยู่กล่องหนึ่งนะคะก็เลยจัดการซะเลยนะคะ อร่อยมาก แตงโมค่ะ อร่อยอร่อย คุณลองทานแล้วนะคะ ตามด้วยผลไม้คือแตงโมค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะตึงเครียดนะคะ เกี่ยวกับโรคระบาดนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องมา จัดสรรบริหารการอยู่บ้าน ให้มันมีความสุขอะค่ะ โดยก็ เดิม เมื่อก่อนหน้านี้ก็จะไปจะออกไปทานข้าวนอกบ้านบ่อยค่ะ ค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ ตอนนี้ก็สงสัยจะต้องหันกลับมาทานอาหารที่บ้าน หมดแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ สเต็กหมูอภินันทนาการจากน้องสุจิราค่ะ ขอบคุณน้องมากเลยนะคะ คุณครูทาน หมดจานเลยค่ะ ค่ะ ก็ ก็จะขอปิดคลิป เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะ ช่วยกดถูกใจ กดติดตามให้คุณครูด้วย เพื่อเราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ค่ะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ